สวัสดีจ้าอิน วันนี้ จะพาไปตามล่าหาถั่วต้มนะคะ ไปกันเลยจ้า เหมือนเดิมจ้ะใช้คนขับรถให้ไปเนาะ ให้ไปให้ เพราะว่าตัวเองต้องเฝ้าร้าน ปูนหาไปตามซอกตามซอยท่านี้ดีก็มีไป ให้ท่ายนะว่าแถวไหนเหมือนเดิมค่ะ ตึกสวยๆเหมือนเดิม แถวเมืองเก่านะคะ ถึงแล้ว เนี่ยค่ะ จริงๆตั้งใจว่าจะ ไปซื้อ ข้าวซอยนะคะ แต่ว่าร้านเขาไม่เปิดเนาะ ก็เลยได้แวะร้านคุณยายนะคะ เนี่ยค่ะ ถั่วต้มนะคะ กับขนมครก กำลังยายกำลังหยอดนะคะทำ ใหม่ๆร้อนๆเลยค่ะ ถั่วต้มก็น่ากินนะคะ มาซื้อบ่อยอยู่ อร่อยค่ะไม่ผิดหวังแล้วก็ร้านข้างๆกันก็จะมีปอเปี๊ยะนะคะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้เลย ตึกราม สวยงามค่ะ แถวนี้ อยู่ตรงร้านคุณยายจะอยู่ตรงหัวมุม ศาลหลักเมืองยโสธรด้วยค่ะ ถ้าใครอยากกินถั่วต้มอยากกินขนมครกปอเปี๊ยะทอดแวะมาแถวนี้ได้นะคะ แอได้มาแล้ว คนกินก็รอกินอยู่ร้านค่ะ อันนี้ถั่วต้มนะคะอร่อยนะคะ ก็ มันๆค่ะเม็ดชอบกินแบบเม็ดแข็งๆ อันนี้ขนมครกค่ะเขาเรียกขนมครกโบราณนะก็คือเขาจะมีน้ำตาลมาให้ด้วยค่ะแถวนี้เขาจะเป็นแบบนี้เกือบทั้งหมดเลยเนาะก็คือเราต้องหยอดน้ำตาลลงไปเองค่ะ ชอบหวานมากหวานน้อยก็เหยาะๆน้ำตาลลงไปแล้วก็ทานได้เลยค่ะ กรอบตรงด้านนอกก็จะกรอบนอกนุ่มในนะคะ มันก็จะแบบหวานหวานมันๆค่ะอร่อยค่ะ ใครผ่านไปก็แวะไปซื้อชิมได้นะคะใครมายโส